พลอยชิดจันทร์ค่ะออกมาพรั่งพรูความในใจหลังได้อ่านบทความดังบนโลกโซเชียลคนรวยนั่งขายกะละมังค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขียนบทความเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่หันมาทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แต่กลับโดนด้อยค่าและวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาโดยการยกตัวอย่างสองบุคคลผู้มีชื่อเสียงอย่างพิมรี่พายและพลอยชิดจันทร์หงส์ค่ะคนรวยนั่งขายกะละมังคนไม่มีกระตังนั่งโพสแต่ปัญหาชีวิตแฮชแท็กสะดุ้งอยู่นะวันก่อนพลอยชิดจันทร์นั่งไลฟ์ขายกะละมังวันนี้พิมรี่พายไลฟ์ขายแชมพูทุ่มเทขนาดนี้ระดับคนพันล้านเขายังไม่อายทำกินไม่มีเงินน้อยนี่คือเหตุผลที่ทำไมคนรวยเขารวยขึ้นนั่นก็เพราะเขาไม่เคยหยุดทำค่ะระดับพลอยชิดจันทร์พิมรี่พายที่โคตรรวยอยู่แล้วเขาแทบไม่ต้องทำอะไรก็ได้เขายังไม่เคยหยุดยังทำขนาดนี้ต่อไปใครบูลลี่ด้อยค่าแม่ค้าออนไลน์ต้องถามตัวเองแล้วไหมว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าฉันผู้ซึ่งโพสต์ขายสากกระเบือยันเรือรบใครจะรำคาญจะไม่คบจะลบเพื่อนหรือใครจะนินทาด้อยค่าไม่เคยแคร์แฮชแท็กแม่ค้าจงเจริญและจากบทความดังกล่าวนี้เองค่ะล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวชื่อดังอย่างพลอยชิดจันทร์ก็ได้รับ feedback จากแฟนๆที่ส่งเข้ามาถึงเจ้าตัวอย่างล้นหลามก็ได้ออกมาใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมส่วนตัวของตนนะคะเขียนข้อความตอบกลับเพื่อขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนเธอและครอบครัวเธอมาโดยตลอดพร้อมกับไม่ลืมที่จะส่งต่อกำลังใจนี้ไปยังพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงอีกหลายๆคนที่อาจจะกำลังต่อสู้กำลังทำงานหนักหรือทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ณขณะนี้ด้วยโดยโพสต์ดังกล่าวได้มีข้อความว่าแท็กพลอยกันมาเยอะมากตราบใดที่ยังมีลมหายใจดิ้นรนสู้กันต่อไปนะคะงานไม่เคยฆ่าใครทุกงานที่พลอยทำดีใจที่มีโอกาสได้ทำได้สู้ส่งพลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกอาชีพสุจริตไม่ได้ทำร้ายใครทำให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดที่สำคัญทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำนะคะแฮชแท็กพลอยชิดจันทร์แหมต้องบอกเลยว่าทั้งสวยรวยเก่งและยังเป็นคนที่ให้พลังบวกกับทุกคนได้ดีจริงๆค่ะสำหรับสาวพลอยชิดจันทร์คนนี้